มาเรื่องแล้วครับ ระเบิดลูกใหญ่ลงกลางตลาดการเงินโลกที่หลายคนอาจยังไม่รู้ ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์ถึง 39%เรื่องนี้ปีเตอร์ชิฟกูรูทองคำตัวพ่อออกมาเตือนทันทีว่ามันจะสร้างความโกลาหลครั้งใหญ่ หรือ Wreak Havoc ในตลาดฟิวเจอร์ส COMEX คำถามคือ นี่ใช่จุดเริ่มต้นของจุดจบที่กูรูอย่างคิโยซากิปีเตอร์ชิฟเคยเตือนไว้หรือไม่ ใช่สัญญาณที่ว่าระบบทองกระดาษที่บิดเบือนกำลังจะพังทลายลงมาจริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาตีแผ่ให้ฟังครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับจะมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economic Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ ผมกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่กำลังสั่นสะเทือนรากฐานของตลาดทองคำโลก และอาจเป็นสัญญาณเตือนภัยครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเงินสมัยใหม่ครับ ก่อนจะไปถึงเรื่องภาษี เราต้องเข้าใจก่อนว่าตลาดทองคำทุกวันนี้มันมี2โลกที่ซ้อนกันอยู่ครับ คือโลกของทองคำจริงที่จับต้องได้ กับโลกของทองกระดาษ หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในตลาดอย่าง COMEX มันเหมือนกับคุณมีโฉนดที่ดิน แต่ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นเจ้าของที่ดินผืนนั้นจริง ๆ นะครับ Wall Street เขาสร้างโฉนดที่ดินออกมามากกว่าที่ดินที่มีอยู่จริง ไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าเลย ที่ผ่านมามันมีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นเรื่อยๆครับ ข้อมูลจาก COMEX ชี้ว่าตั้งแต่ต้นปี 2023 มีการขอส่งมอบทองคำจริง ๆ สูงขึ้นอย่างผิดปกติมหาศาล บางเดือนพุ่งไป 300%หรืออย่างเดือนพฤษภาคม 2024 พุ่งไปถึง 9.5 เท่าของระดับปกติ นี่คือสัญญาณที่ว่ามีมือใหญ่ที่ไหนสักแห่ง เริ่มไม่ไว้ใจโฉนดกระดาษแล้ว พวกเขาต้องการถือที่ดินจริงไว้ในมือตัวเอง มันคือการแห่ถอนทองแบบเงียบๆที่เกิดขึ้นมาพักใหญ่แล้วครับ แล้วใครคือมือใหญ่ที่สุดที่กำลังแห่ถอนทอง ก็ธนาคารกลางทั่วโลกนะสิครับ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกและกลุ่ม BRICS ข้อมูลจากสภาทองคำโลก World Gold Council บอกว่าธนาคารกลางทั่วโลก ซื้อทองคำสุทธิเกิน 1,000 ตันต่อปีมา 3 ปีซ้อนแล้ว จีน โปแลนด์ อินเดีย ซื้อกันไม่หยุด ทำไมล่ะ เพราะพวกเขาเริ่มเห็นแล้วว่าการพึ่งพาดอลลาร์มันเสี่ยงเกินไป โดยเฉพาะหลังการคว่ำบาตรรัสเซียที่อเมริกาใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธ พวกเขาเห็นแล้วว่าเงินดอลลาร์ที่เก็บไว้ในคลังสำรองอาจถูกยึดได้ทุกเมื่อ นี่คือการ de-dollarization ของจริงครับ พวกเขากำลังทิ้งเงินกระดาษของอเมริกา แล้ววิ่งหาเงินของพระเจ้าหรือ God's Money ซึ่งก็คือทองคำจริง ๆ ที่ไม่มีใครสามารถพิมพ์เพิ่มได้ หรือยึดจากระยะไกลได้ แล้วระเบิดลูกล่าสุดก็ลงมาครับ การขึ้นภาษี 39%ไม่ใช่การเก็บภาษีธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนกฎกลางอากาศ US Custom ประกาศเปลี่ยนรหัสพิกัดศุลกากรของทองคำแท่งขนาด 1 กิโลกรัม และ 100 ออนซ์ ทำไมขนาดนี้ถึงสำคัญ เพราะนี่คือขนาดมาตรฐานที่ใช้ส่งมอบกันในตลาดโคเม็กซ์นั่นไงครับ แล้วใครคือผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดที่ส่งทองขนาดนี้ให้อเมริกา ก็สวิตเซอร์แลนด์นั่นไงครับ ศูนย์กลางการหลอมทองที่ใหญ่ที่สุดในโลก พูดง่ายๆ คืออเมริกากำลังตัดท่อส่งเลือดที่หล่อเลี้ยงตลาดทองกระดาษของตัวเอง แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ปีเตอร์ชิฟอธิบายไว้ชัดเจนครับ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า short squeeze ครั้งประวัติศาสตร์ พวกที่ทำสัญญาขายทองกระดาษไว้ แต่ไม่มีทองจริงในมือ พอถึงเวลาที่คนซื้อขอรับของจริง พวกนี้จะทำยังไง ทองในอเมริกาอาจมีไม่พอ ต้องสั่งมาจากสวิส แต่พอเจอภาษี 39%โอ้โห จากราคาทองโลกแค่ราวๆ 3,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ต้นทุนนำเข้าจะพุ่งไปเกือบ 4,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ พวกที่ขายกระดาษไว้ก็ต้องวิ่งไปไล่ซื้อสัญญาคืนในตลาดอย่างบ้าคลั่ง เพื่อปิดสถานะของตัวเองก่อนจะล้มละลาย มันเหมือนเกมเก้าอี้ดนตรีที่เก้าอี้หายไปเกือบหมด แต่เพลงกำลังจะหยุดบรรเลงแล้วครับ เรื่องนี้มันตอกย้ำคำพูดของโรเบิร์ตคิโยซากิ ที่บอกว่าระบบการเงินของเราเต็มไปด้วยเงินปลอม ทองกระดาษนี่แหละครับ คือสุดยอดของเงินปลอม เขาเตือนเสมอว่า savers are losers คนที่ออมเงินกระดาษคือผู้แพ้ และตอนนี้คนที่เชื่อในทองกระดาษก็กำลังจะเป็นผู้แพ้เช่นกัน นี่คือสิ่งที่ไมค์มาโลนีและปีเตอร์ชิฟพูดมาเป็น 10 ปีใน Hidden Secrets of Money และบทวิเคราะห์ของพวกเขาว่าทางการและ Wall Street พยายามกดราคาทองคำไว้ ไม่ให้มันโดดเด่น เพื่อที่พวกเขาจะได้พิมพ์เงิน fiat ออกมาได้ตามใจชอบ การที่รัฐบาลจะพิมพ์เงินออกมาเท่าไหร่ก็ได้ โดยไม่มีอะไรค้ำประกันทำให้ความมั่งคั่งของเราถูกขโมยไปผ่านเงินเฟ้อ การขึ้นภาษีครั้งนี้อาจเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ ที่ทำให้กลไกการกดราคานี้พังทลายลงได้ และที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้ามันเป็นไปตามที่จิมริกานักเขียนเรื่อง Currency Wars วิเคราะห์ไว้ เขาบอกว่าราคาทองที่แท้จริงที่ควรจะเป็นเพื่อรองรับปริมาณเงินกระดาษทั้งโลก โดยไม่ทำให้เกิดภาวะเงินฝืดแบบที่เคยทำพลาดในประวัติศาสตร์ ราคาที่แท้จริงควรจะอยู่ที่ 10,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ หรืออาจจะสูงกว่านั้น ตัวเลขนี้ไม่ใช่การเดาสุ่ม แต่มาจากการคำนวณปริมาณเงินในระบบ M1 เทียบกับปริมาณทองคำสำรองที่มีอยู่จริงทั่วโลก โดยมีทองคำหนุนหลังที่ 40%เหตุการณ์นี้อาจเป็นตัวจุดชนวนให้ราคาวิ่งไปหาราคาที่แท้จริงนั้นก็เป็นได้ เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นว่ายังไงทองคำก็คือเงินของพระเจ้าครับ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การสร้างมูลค่ากับทองคำแต่มันคือการเปิดเผยมูลค่าที่แท้จริงของมันที่ถูกกดไว้มานานแสนนาน ระบบทองกระดาษมันทำงานได้เพราะความเชื่อมั่น แต่เมื่อความเชื่อมั่นนั้นถูกทำลายด้วยการกระทำของทางการเอง ทุกอย่างก็พังคลือลงมา ความจริงปรากฏว่าทองคำที่แท้จริงนั้น มีน้อยกว่าที่ทุกคนคิดมหาศาล และเมื่อของมีน้อย แต่คนต้องการมาก ราคามันก็ต้องพุ่งไปสู่ดวงจันทร์ครับ มันคือจุดจบของเกมเก้าอี้ดนตรีครับพี่น้อง ตอนนี้ทุกคนที่ถือแค่สัญญาว่าจะได้นั่งเก้าอี้กำลังวิ่งวุ่น แต่คนที่ถือเก้าอี้ทองคำจริง ๆ อยู่ในมือ แค่นั่งรอเฉยๆ ดูความโกลาหลที่เกิดขึ้นครับ เอาล่ะครับ สรุปสั้นๆใน 2 นาที 1. ทรัมป์ตอกฝาโลงตลาดทองคำกระดาษด้วยภาษี 39%ที่เล็งเป้าไปที่เส้นเลือดใหญ่ของโคเมกจากสวิตเซอร์แลนด์ 2. สิ่งนี้กำลังจะจุดชนวนการ short squeeze ครั้งประวัติศาสตร์ ทำให้ผู้ที่ขายทองที่ไม่มีอยู่จริง ต้องเจ๊งกันระนาว และดันราคาทองในตลาดฟิวเจอร์สให้ปั่นป่วน 3. เหตุการณ์นี้พิสูจน์คำเตือนของเหล่ากูรูอย่างคิโยซากิ ปีเตอร์ชิฟ ริกกาก ที่บอกว่าระบบการเงินมันบิดเบือนและวันหนึ่งมันจะพัง และ 4. ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแส de-dollarization ที่ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังทิ้งเงินดอลลาร์มาซื้อทองคำจริง นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการ repricing ครั้งใหญ่ ที่จะเปิดเผยมูลค่าที่แท้จริงของทองคำซึ่งอาจสูงกว่าที่เราจินตนาการไว้มาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด สันติคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข และวันนี้สันติมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรรัก มาฝากเพื่อนๆที่เป็นสายล่าสินทรัพย์หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้ว นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุน คัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึกสำหรับโลกอนาคต คลิกสมัครสมาชิกห้องเรียนนักลงทุน ที่คุณจะได้ Access Research บทวิเคราะห์หลักแสน ในราคาแค่ 450 บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัว เพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจกดคลิกสมัครที่ข้างปุ่ม subscribe เลยนะครับ มาร่วมรู้ทันโลกอนาคตด้วยกัน แต่สำหรับวันนี้สันติต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับจะมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ